สวัสดีค่ะ พบกับสสค.ชัยภูมิบอกเล่าข่าวแรงงานประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 27-31 มีนาคม 2566 มีข่าวอะไรบ้าง เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
วันที่ 27 มีนาคม 2566 นางลุงลาวัลย์ กันทสิทธิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยภูมิ เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ ว่าด้วยการปฏิบัติตามแผนปฏิบัติการ ว่าด้วยกลไกการส่งต่อระดับชาติ การบริหารจัดการคดี และการช่วยเหลือคุ้มครองผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ และการบังคับใช้แรงงานหรือบริการ พ.ศ. 2565 รุ่นที่ 1 สำหรับผู้บังคับบัญชา ณ โรงแรมดิเอมเมอรัลด์ กรุงเทพมหานคร โดยมีนางสาวกาญจนา พูลแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธาน และในโอกาสนี้ นายนิยม สองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานมอบนโยบายไม่รับของขวัญและของกำนัลทุกชนิดจากการปฏิบัติหน้าที่ และประกาศเจตจำนงสุจริตของกรม
และเวลา 13:30 น.มอบหมายให้นางสุภพร พวงเดช นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาการในตำแหน่งนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการ ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนน ในหัวข้อ ชีวิตวิถีใหม่ ขับขี่อย่างปลอดภัยไร้อุบัติเหตุ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ณ ห้องประชุมพญาแล ชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดชัยภูมิ โดยมีนายสมบัติไตรศักดิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ เป็นประธานการประชุม
วันที่ 28 มีนาคม 2566 เวลา 10 นาฬิกา นางลุงละวัน กันทสิทธิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยภูมิ มอบหมายให้นางสุภพร พวงเดช นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาการในตำแหน่ง นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมประจำเดือน หัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดชัยภูมิ ณ ห้องประชุมตาดโตนชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดชัยภูมิ โดยมีนายพรเทพ วัชกีกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ เป็นประธานการประชุม เวลา 13:30 น.นางลุงลาวัลย์ กันทสิทธิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยภูมิ มอบหมายให้นางสาวเพชรรัตน์ รัตนบุตา ตำแหน่ง นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน ติดตามและตรวจเยี่ยมแรงงานไทยที่เดินทางไปเก็บผลไม้ป่า ณ สาธารณรัฐฟินแลนด์ เพื่อตรวจคัดกรองเบื้องต้น ว่าลูกจ้างมีข้อบ่งชี้เกี่ยวกับการบังคับใช้แรงงานหรือบริการตามมาตรา 6/1 แห่งพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ พ.ศ. 2551 และที่แก้ไขเพิ่มเติม และสอบถามสภาพความเป็นอยู่เพื่อหาแนวทางช่วยเหลือตามกระบวนการ ณ ตำบลซับใหญ่ อำเภอซับใหญ่ จังหวัดชัยภูมิ ลูกจ้างที่เกี่ยวข้อง 1 คน พบว่าไม่เข้าข่ายการบังคับใช้แรงงานหรือบริการตามมาตรา 6/1 แห่งพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ พ.ศ. 2551 และที่แก้ไขเพิ่มเติม วันที่ 29 มีนาคม 2566 เวลา 8 นาฬิกา มอบหมายให้นางสาวอนุกูลกันราช เข้าร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพ ผู้ปฏิบัติงานด้านยาเสพติด ผ่านโปรแกรม Zoom Meeting เพื่อให้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด และสามารถนำองค์ความรู้ไปถ่ายทอดให้แก่สถานประกอบกิจการ ได้อย่างมีประสิทธิภาพและเป็นไปในทิศทางเดียวกัน เวลา 9:30 น.ถึง 12 น.มอบหมายให้นางสุภพร พวงเดช นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาการในตำแหน่ง นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการจังหวัดครั้งที่ 3/2566 ประจำเดือนมีนาคม 2566 ณ ห้องประชุมพญาแลชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดชัยภูมิ โดยมีนายโสภณ สุวรรณวัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิเป็นประธานการประชุม เวลา 9:30 น.ถึง 16 น.มอบหมายให้นางสาวเพชรรัตน์ รัตนบุตา นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนางรุ้งวิภา ขวดชัยภูมิ นักวิชาการแรงงาน เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ จัดทำแผนปฏิบัติการ ด้านการป้องกันและแก้ปัญหา การตั้งครรภ์ในวัยรุ่นระดับชาติ พ.ศ. 2566 ถึง 2568 ผ่านระบบประชุมวิดีทัศน์ทางไกล เวลา 13:30 น.มอบหมายให้นางสาวอนุกูลกันราช นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการและคณะทำงาน ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดชัยภูมิ ครั้งที่ 3/2566 โดยมีนายโสภณ สุวรรณรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิเป็นประธานการประชุม ที่ประชุมมีมติรับทราบสถานการณ์ยาเสพติด ผลการดำเนินการการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดของทุกหน่วยงาน และมีมติเห็นชอบในการจัดตั้งศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมในจังหวัดชัยภูมิ สาขาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพิ่มจำนวน 13 แห่ง เวลา 13:30 น.จัดประชุมเจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยภูมิครั้งที่ 6/2566 ประจำเดือนมีนาคม 2566 ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน จังหวัดชัยภูมิ มีวาระสำคัญคือ ติดตามผลการปฏิบัติงานปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 และผลการเบิกจ่ายงบประมาณ แผนการปฏิบัติงาน เพื่อให้เป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนด เวลา 14:45 น.มอบหมายให้นางสุภพร พวงเดช นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาการในตำแหน่ง นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ร่วมประชุมคณะกรรมการรักษาความสงบเรียบร้อย จังหวัดชัยภูมิ ครั้งที่ 3/2566 ณ ห้องประชุมพญาแลชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดชัยภูมิ โดยมีนายสมบัติไตรศักดิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ เป็นประธาน วันที่ 30 มีนาคม 2566 เวลา 7 นาฬิกา นางลุงละวันกันทสิทธิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยภูมิ เข้าร่วมสภากาแฟประจำเดือนมีนาคม 2566 จัดโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ และหน่วยงานทางการศึกษาในจังหวัดชัยภูมิ ร่วมเป็นเจ้าภาพ ณ อาคารอนุรักษ์พลังงาน มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ เวลา 8:30 น.มอบหมายให้นางสาวอนุคุณกันลาด นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน ติดตามและตรวจเยี่ยมแรงงานไทยที่เดินทางไปเก็บผลไม้ป่า ณ สาธารณรัฐฟินแลนด์ เพื่อตรวจคัดกรองเบื้องต้นว่าลูกจ้างมีข้อบ่งชี้เกี่ยวกับการบังคับใช้แรงงาน หรือบริการตามมาตรา 6/1 แห่งพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ พ.ศ. 2551 และที่แก้ไขเพิ่มเติม และสอบถามสภาพความเป็นอยู่เพื่อหาแนวทางช่วยเหลือตามกระบวนการ ณ ตำบลกุดชมแสง อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ ลูกจ้างที่เกี่ยวข้อง 6 คน พบว่าไม่เข้าข่ายการบังคับใช้แรงงาน หรือบริการตามมาตรา 6/1 แห่งพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ พ.ศ. 2551 และที่แก้ไขเพิ่มเติม เวลา 9:30 น.นางลุงละวันกันทสิทธิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยภูมิ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมประชุมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานครั้งที่ 3/2566 ผ่านระบบทางไกล วิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โดยมีนายบุญชอบ สุทธมนัสวงศ์ ปลัดกระทรวงแรงงานเป็นประธาน และเวลา 9:45 น.นางลุงละวันกันทสิทธิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยภูมิ ร่วมพิธีทอดผ้าป่า สมทบกองทุน พัฒนาเด็กชนบทในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เพื่อใช้ในการช่วยเหลือเด็กยากจน ซึ่งขาดแคลนทุนทรัพย์ ในชนบท ตลอดจนสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาเด็กให้ได้รับการพัฒนาอย่างทั่วถึง โดยมีนายโสภณ สุวรรณรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิเป็นประธาน ณ วัดไพรีพินาศ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 31 มีนาคม 2566 เวลา 8 นาฬิกา นางลุงละวันกนสิทธิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยภูมิ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมพิธีถวายราชสักการะ เนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎา ราชเจ้า และพิธีมอบเกียรติบัตรและเข็มเชิดชูเกียรติแก่ข้าราชการพลเรือนดีเด่น โดยมีนายโสภณ สุวรรณรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิเป็นประธาน ณ หอประชุมรวมใจครูชัยภูมิ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา เขต 1 จังหวัดชัยภูมิ และเวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.มอบหมายให้นางสาวเพชรรัตน์ รัตนบุตา นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพการสร้างหลักประกันสุขภาพสำหรับแรงงานต่างด้าว ณ โรงแรมเซ็นทารา โคราช อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้แรงงานต่างด้าวและผู้ติดตามในเขตสุขภาพที่ 9 มีหลักประกันสุขภาพ และพัฒนาศักยภาพ การสร้างหลักประกันสุขภาพสำหรับแรงงานต่างด้าว โดยมีนายแพทย์ภาคี ทรัพย์พิทักษ์ รักษาการในตำแหน่งสาธารณสุขนิเทศ ผู้อำนวยการสำนักเขตสุขภาพที่ 9 เป็นประธานในพิธี มีผู้เข้าร่วมโครงการ 130 คน
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข่าวประจำสัปดาห์นี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยภูมิด้วยนะคะ คนสำราญงานสำเร็จผล ประชาชนพึงพอใจ สวัสดีค่ะ